สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับคุณครูนพ Wathasanนะครับ กับรายวิชาดนตรีนะครับ ดนตรีและก็นาฏศิลป์นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ของเรานะครับ วันนี้นะครับ คุณครูนะครับจะมาทบทวนทั้งหมดตั้งแต่เราเรียนมา วันนี้ไม่หมดนะครับ ต่อสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าไม่หมดวันนี้นะครับ ต่อสัปดาห์หน้านะครับ เป็นไงกันบ้างครับในช่วงที่แล้วหลายๆคนเขียนตัวโน้ตทั้งเจ็ดตัวแปดตัวฝึกเขียนตัวโน้ตตามตำแหน่ง ในบรรทัดห้าเส้น วันนี้เราก็จะมาทบทวนตั้งแต่เราเรียนมาตั้งแต่เทอมที่หนึ่งจนถึงเทอมที่สองก่อนที่เราจะสอบนะครับ ว่าข้อสอบจะออกไปในลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ เด็กๆครับ นักเรียนครับในชั่วโมงที่แล้วนะครับ หรือก่อนหน้านี้นะครับ เราเรียนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนาฏศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการเล่นหรือแม้แต่การชมนะครับ เป็นผู้ชมที่ดีใช่ไหมครับ ตั้งแต่บทที่หนึ่งหน่วยที่หนึ่งเลย เราจะเรียนเกี่ยวข้องกับดนตรี ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกำหนดการกำเนิดของเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงต่างๆ เสียงแหลม เสียงทุ้ม แล้วก็จะมีลักษณะของหน่วยที่สองก็จะเป็นกิจกรรมดนตรี นะครับ แล้วก็จะมีในลักษณะของบทเพลงในชีวิตประจำวัน บทเพลงไหนสำคัญในชีวิตบทเพลงใดนะครับ ที่เราจะต้องใช้ในการประกอบการละเล่น เพราะฉะนั้นไปดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการละเล่นการกำเนิดนะครับ ของเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ หรือแม้แต่เสียงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างนะครับ ส่วนที่ครูวงกลมนี้เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติครับ การตีระฆังเม่ง หรือการขับรถ หรือไซเรนรถ หรือการขับรถ ส่วนต่างๆที่ครูวงกลมไว้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับกำเนิดเกิดเสียงขึ้นจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนก เสียงแมว ก็จะเป็นเสียงธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ครูจะหยิบยกไปออกข้อสอบ สมมุติถ้าครูถามนะครับ คุณครูก็จะถามในลักษณะของเสียง กาบกาบ เสียงร้องกำเนิดขึ้นจากสัตว์ชนิดไหน หรือห้องห้องเกิดขึ้น จากสัตว์ชนิดไหน ก็จะมีลักษณะคำถามนี้ด้วยนะครับ หรือแม้แต่ในลักษณะของสีสันของเสียง เด็กๆครับ เราเคยนะครับ เราเคยแยกในในลักษณะของการกำเนิดของเสียงแล้วใช่ไหมครับ แล้วเสียงชนิดไหนที่สั้น เสียงชนิดไหนที่ดัง หรือเสียงชนิดไหนที่ทุ้ม เราลองมาดูกันนะครับ ส่วนที่ครูวงกลมไว้ เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าผ่า เสียงฟ้าแลบ นักเรียนคิดว่าเสียงชนิดไหนดังที่สุดครับ ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่านะครับ เสียงดังมากนะครับ ฟ้าแลบมาเฉพาะเสียงแบบแป๊บๆนะครับ หรือแม้แต่ในลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้น เด็กๆลองมาดูพร้อมกันกับครูนะครับ เสียงที่เราได้ยินจะมีลักษณะเสียงดังหรือเสียงทุ้มแตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นเสียงระฆังก็จะมีลักษณะของดังกังวาน ถ้าหากว่าเสียงฟ้าผ่าก็จะเสียงดังมากนะครับ หรือแม้แต่เสียงเรากระซิบครูกระซิบเบาๆแผ่วเบาๆ เสียงในลักษณะนี้ หรือผู้ใหญ่นะครับ ลุงนะครับ หรือคุณพ่อเวลาพูดก็จะเป็นเสียงทุ้มๆใช่ไหมครับ นั่นก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง หรือแม้แต่ในลักษณะเสียงของเรา เราก็จะเสียงเล็กแหลมใช่ไหมครับเด็กๆ นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เราลองมาดูนะครับ แบบทดสอบในข้อที่หนึ่ง นักเรียนครับ อวัยวะใดใช้ฟังเสียงครับ ดวงตาไม่เอ่ย ปากไม่เอ่ย หูไม่เอ่ย ข้อนี้คือข้อขอไข่นะครับ หูนะครับ เป็นอวัยวะที่เราใช้ฟังเสียงนั่นเอง ถ้าหากว่าเป็นข้อที่สอง ภาพใดทำให้เกิดเสียงตามธรรมชาติครับเด็กๆ เสียงฟ้าผ่า เสียงรถไฟ หรือเสียงตีระฆังครับ ข้อนี้ก็คือเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของหยิบยกตัวอย่างนะครับ เด็กๆครับ ถ้าเป็นข้อที่หกเลยครับ ถ้าเป็นข้อที่หก เป็นเสียงร้องของสัตว์ชนิดไหน มอ มอ เสียงร้องของสัตว์ชนิดไหนครับ วัว นะครับ ถ้าหากว่าในข้อกอ เสียงม้าก็จะเสียงร้องแบบไหนครับ ฮี ฮีกับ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 ใช่ไหมครับ หรือเสียงจานแตกครับเด็กๆครับ เป็นลักษณะเสียงแบบไหน เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำข้อสอบกันนะครับ อาจจะเป็นข้อสอบที่เราสามารถฟังเสียงได้ หรือเป็นข้อสอบในลักษณะแบบเราขีดถูกหรือติ๊กถูก เดี๋ยวครูจะไปทำใน Google Form นะครับ โอเค เด็กๆครับ เสียงดนตรี ทีนี้ลองไปดูฟังเสียง ถ้าหากว่าหยิบยกบนหัวครูเลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะลักษณะของเสียง เดี๋ยวครูขอยกครูมาไว้ตรงนี้ก่อน จังหวะนะครับ ถ้าเป็นอัตราความเร็ว จังหวะนะ เสียงชิง ครูเคยขึ้น PowerPoint นะครับ เวลาเราปรบมือจังหวะเสียงชิง ถ้าเป็นจังหวะสามชั้นจะช้านะครับ ถ้าหากว่าเป็นจังหวะสองชั้นจะเร็ว เดี๋ยวเราลองออกเสียงตามครูนะครับ เอาแค่จังหวะเดียวก่อน จังหวะช้า ชิง ฉับ ชิง ฉับ นี่คือจังหวะสามชั้นนะครับ ที่จริงมันช้ากว่านี้นะครับ เด็กๆครับ ชิง ฉับ ชิง ฉับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าจังหวะสองชั้นก็จะปานกลางไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะครับ เด็กๆครับ ลองมาดูกันนะครับว่าข้อไหนดังต่อไปนี้เอาสักสองข้อดีไหมครับ ข้อใดมีเสียงดังมากที่สุดครับ ข้อนี้ก็คือฟ้าผ่า ถ้าฟ้าแลบมาเฉพาะเสียงใช่ไหมครับ เออมาเฉพาะภาพใช่ไหมครับ มาเฉพาะแสงใช่ไหมครับ ถ้าฟ้าร้องก็จะร้องคล้ายกับเวลาที่มันฝนตกใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเสียงดังมากที่สุด ระหว่างฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าก็คือฟ้าผ่านั่นเองนะครับ หรือแม้แต่แต่ลักษณะของคุณสมบัติข้อที่สองครับ เสียงใดมีคุณสมบัติปรับเสียงดังเสียงเบาได้ ข้อนี้ก็คือเสียงของคน สามารถปรับเป็นเสียงสูง เสียงสั้น หรือเสียงถี่เสียงทุ้มๆนานก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ไปดูข้ออื่นกันนะครับ ข้อที่ครูหยิบยกไป อันนี้อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับ เด็กๆครับ จังหวะเพลงมาร์ชเป็นลักษณะแบบไหนเด็กๆครับ ลองมาฟังเสียงนะครับ เวลาที่เราเคยเดินพาเหรด ไม่รู้ว่าปหนึ่งเคยเดินไหมนะ เคยเห็นการเดินพาเหรดไหมนะตอนอยู่อนุบาล แตกตะละแตกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตก เสียงจังหวะเพลงมาร์ชนะครับ นี่คือลักษณะเสียงเพลงมาร์ช เด็กๆครับ ในการเคลื่อนไหวจังหวะมาร์ชนะครับ เราเคยได้ยินเสียงของดนตรีไหมเอ่ย เวลาที่เรานะครับ นักกีฬา เวลาที่เราจะเดินสวนสนามอะไรต่างๆ เราเคยได้ยินเสียงนี้ไหมเอ่ย แตกแตก แตกตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงนี่คือจังหวะมาร์ชนะครับ เวลาที่เราจะเดินเราก็จะเดินแบบซ้ายยก ขวายก ซ้ายยก ขวายก ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเข้ากับจังหวะ แตกแตกแตกตะละแลกแตกตึมแตกตึมแตกตึมตะละแลกแตกตึมแตกตึมแตกตึมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของจังหวะเพลงมาร์ชนะครับเด็กๆลองไปดูกันนะครับว่า ถ้าหากว่าเป็นในข้อสอบจะเป็นในลักษณะแบบไหน ไปดูกันครับ เห็นไหม ข้อที่หนึ่งคือข้อใดเอ่ย จังหวะมาร์ชจังหวะก้าวจังหวะอินเดียแดง จังหวะเพลงมาร์ชนะครับเมื่อกี้ นักเรียนครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นในลักษณะของดนตรีนะครับ กับชีวิตของเราก็จะมีลักษณะของเพลงในชีวิตประจำวัน ก็จะมีเพลงกล่อมเด็ก เพลงกล่อมเด็กก็จะเป็นเพลงช้าๆ ทำให้เด็กนอนหลับใช่ไหมครับ ก็จะมีคำถามถามเรานะครับ ในลักษณะบอกว่า เพลงกล่อมเด็กที่ให้จังหวะช้าเพื่อที่จะให้ มีความรู้สึกแบบไหน ก็สนุกสนานขอ ทำให้ง่วง ข้อทำให้คิด ทำให้ได้ข้อคิด ข้อนี้ก็จะเป็นในลักษณะทำให้ง่วงนะครับ เพลงกล่อมเด็กก็จะเป็นจังหวะช้าๆนะครับ เด็กๆครับ ลองมาดูสัก สองสาม ข้อครับเด็กๆครับ ต่อช่วยกัน ดนตรีเอาไปดูข้อที่สี่นะ ภาพที่เราเห็นนี้จากภาพคือเครื่องคือดนตรีของภาคใด อันนี้ก็คือแคนของภาคอีสานนะครับ เด็กๆครับ หรือแม้แต่ลักษณะของ จังหวะเด่นๆนะครับ ของเพลงพื้นเมืองต่างๆนะครับ ก็จะมีคำถามคำถามข้อหนึ่งนะครับ ถามว่าข้อใดไม่ใช่เครื่องดนตรีพื้นบ้าน ซึ่งกีตาร์แคน ข้อนี้ก็คือกีตาร์นะครับ กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีสากลนะครับ ไม่ใช่เครื่องดนตรีพื้นบ้านของประเทศเรานะครับ โอเค ทีนี้เด็กๆลองมาดูกันนะครับ ถ้าหากว่า เป็นในส่วนของ ภาษาท่า ภาษาท่าที่นักเรียนเห็นในที่นี้ จะใช้ในรูปแบบไหน ลองมาดูกันนะครับ ครูขอหยิบยกมาสองข้อ คนในภาพแสดงท่าทางได้กินอะไร ถ้าปิดจมูกแบบนี้กินอะไรเอ่ยครับ กินไก่ทอดรู้สึกหิว หลายๆคนตื่นเช้ามายังไม่กินอะไรใช่ไหมครับ หิวยังเอ่ย ทำแบบนี้ไหมถ้าถ้าหากว่าเรารู้สึกหิว มันคงไม่ใช่นะครับ เราคงเอามือมาแตะที่ท้องใช่ไหมครับ เวลาเราได้กินแบบโอ้โห กินไก่ทอดหอมจังเลย ใช่ไหมครับ กินขยะเน่าๆ หรือกินดอกกุหลาบครับ กินขยะเน่าๆแน่นอนใช่ไหมครับ แบบเอามือปิดจมูก เห็นไหมครับ เห็นดังภาพไม่เอ่ย หรือแม้แต่ภาพข้อที่หก จากภาพควรใช้ท่าทางประกอบเพลงได้ นักเรียนครับ เพลงกาไม่เอ่ย หรือเพลงเป็ด หรือเพลงนกน้อยครับ มือแบะออกด้านข้าง เพลงเป็ดนั่นเอง ถูกต้องแล้วครับ หลายๆคนตอบถูกนะครับ หลายคนตอบถูก เย้ ใช่ไหมครับ ไปดูข้อสุดท้ายกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบ ยกตัวอย่างนะครับ เสียงห้องห้อง ดังภาพที่เราเห็นเราคิดว่าข้อไหนระหว่างกขอข้อ เราคิดว่าข้อไหนเอ่ย ใครคิดว่ากอไก่รูปหมายกมือครับ ใครคิดว่าขอไข่รูปไก่ยกมือครับ ใครคิดว่าข้อคอรูปสุนัขยกมือครับ หงหงหงนะ เป็นเสียงของสัตว์ข้อใด ใครตอบข้อคอยกมือ ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องนะครับ เป็นเสียงของสุนัขนะครับ โอเค ไปดูอีกข้อหนึ่งกันครับ ข้อนี้ครับเด็กๆครับ ภาพใดเป็นเสียงที่เกิดจากสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ หรือสิ่งที่ประดิษฐ์ของคนนั่นเอง ระหว่างกอไก่ครับ ภาพกอไก่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่ไหมเอ่ย บางคนบอกว่าไม่ใช่ครูไม่ใช่ไม่ใช่ ขอไข่ไม่เอ่ย บางคนบอกว่าถูกต้องแล้วครับ นาฬิกามนุษย์สร้างขึ้น หรือข้อคอครับ เสียงของม้ามนุษย์สร้างขึ้นไม่เอ่ยม้า ข้อนี้ขอไข่ถูกต้องครับ ขอไข่ถูกต้องครับผม ขอไข่ถูกต้องครับ อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายครับ นักเรียนคิดว่าภาษาท่าในรูปนี้เป็นการแสดงท่าทางอะไรเอ่ย แบบนี้นะครับ หรือผู้ชายมือแตะข้างแก้ม มืออีกด้านหนึ่งยื่นออกไป คิดว่าท่าไหนเอ่ย ท่าฉัน ท่าอาย ท่าเธอ ในภาพนี้คือท่าอะไรเอ่ยครับ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ถูกต้องเลยครับ ขอไข่ท่าอายครับผม ถ้าหากว่าท่าฉันก็จะเอามือมาไว้ไงครับ มือมาวางไว้ที่หน้าอกนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ท่าฉันนะครับ ถ้าหากว่าท่าเธอก็จะทำมือในลักษณะนี้ออกไปนะครับ เธอนะครับ มืออีกด้านหนึ่งก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเธอนะครับ โอเค นักเรียนครับทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือในเทอมที่หนึ่ง ส่วนในเทอมที่สอง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในชั่วโมงหน้านะครับ ในเทอมที่สองจะเกี่ยวข้องกับภาษาท่าหรือแม้แต่นาฏยศัพท์ก็จะหยิบยกข้อมูลต่างๆ หรือแม้แต่ส่วนของข้อเขียนที่เป็นในลักษณะของเขียนตัวโน้ตนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เรามาฝึกเขียนโน้ตด้วยกัน ในชั่วโมงนี้ครูมาทบทวนมาติวข้อสอบให้เรานะครับ อย่าลืมฝึกทำข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อเป็น Google Form นะครับ ครูจะทิ้งลิงก์นะครับ อยู่ในห้อง Classroom นะครับ อย่าลืมกดเข้าไปทำพร้อมกับแคปหน้าจอส่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับเด็กๆครับ ถ้าหากว่าใครเข้าทำไม่ได้ พิมพ์นะครับ พิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ในชั่วโมงนี้อย่าลืมเข้าไปทำข้อสอบ Google Form ด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด สิบ ข้อ เข้าไปทบทวนกันด้วยนะครับ ว่าข้อสอบจะมาในรูปแบบไหน ให้เราลองฝึกทำท้ายชั่วโมงนะครับ ข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อนี้จะเกี่ยวข้องในส่วนที่ครูพูดมาทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบเจอกันในชั่วโมงหน้า จะเกี่ยวข้องกับภาษาท่า แล้วก็ฝึกเขียนโน้ตอีกครั้งหนึ่ง ข้อสอบข้อเขียนจะเป็นในลักษณะของการฝึกเขียนโน้ตนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวข้องกับลักษณะของการเขียนโน้ตสากล ว่ามีวิธีการเขียนตัวโน้ตตัวดำตัวกลม เวลาเราไปบันทึกในบรรทัดห้าเส้นเขียนแบบไหน เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ชั่วโมงนี้ต้องขอตัวลาเด็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนเก็บข้อมูลกันในชั่วโมงหน้า ชั่วโมงนี้สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ